สวัสดีนะทุกคนฮัลโหล พามาดูวิวสวยๆอีกแล้วสวัสดีทุกคนเลยวันนี้ให้สัจธรรมแพงๆนะหนึ่งข้อนะฝากประโยคนี้ไว้ให้เลยว่าคุณมีทางเลือกเท่านั้นก็คือเลือกในสิ่งที่คุณคิดในสิ่งที่คุณทำให้คุณรู้สึกดี หรือว่าจะปิดกั้น สิ่งที่ คุณรู้สึก ดี <laughs> งงไหม allow ความรู้สึกดีหรือว่าปิดกั้นความรู้สึกดีก็เลือกเอาปิดกั้นหมายความว่าไงก็คือไปคิดเรื่องที่รู้สึกไม่ดีโอเคไหมมีแค่สองอย่างมีแค่สองทางเลือกเท่านั้นก็คือนาทีนี้เนี่ยให้คุณเลือกว่า คุณจะ allow หรือคุณจะ disallowing เนาะallow คือการเปิดรับเนาะเวลาคุณคิดแต่เรื่องที่ดีนะมีความสุขนะเขาเรียกว่าคุณก็เปิดรับให้สิ่งเดียวกันนั้นนะเข้ามาโอเคไหมลูก ไหมแล้วก็อย่าถามหาว่าแล้วไหนล่ะแล้วไหนล่ะอะไรแบบเนี้ยไหนแล้วมันอยู่ไหนอะแล้วตังมันอยู่ไหนอะแล้วอันนี้มันอยู่ไหนแล้วไหนสิ่งที่ฉันปรารถนามันอยู่ตรงไหน เวลาคุณถามแบบนี้ก็คือกำลังอยู่ในโหมดอะไร disallowing ไม่เปิดรับไงโหมดที่ไม่ได้รู้สึกดีเห็นไหมล่ะเวลาคุณถามว่าอยู่ไหนอ่ะก็คุณก็ไม่ได้รู้สึกดีกับมันเห็นไหมล่ะ โอเคไหมเพราะนั้นก็เลือกนะว่าจะอยู่ในโหมดไหนนะเพราะว่านี่ก็คือการสร้างของคุณนะใครที่เขาเรียกว่าไม่รู้จักการหว่านเมล็ดนะก็เขาเรียกว่าถามหาสมมติถั่วงอกยังไม่ได้ปลูกถั่วงอกเลย ถามหา ต้นทุเรียนยังไม่ปลูกต้นทุเรียนเลยถามหาลูกทุเรียนแล้วนึกออกไหม ข้อนี้แพงมากช่วยไหมดู สวัสดีลูกจุ๊บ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 คุณครูก็ เดินทางไกลเลยเนี่ยแต่สวยมากดูเด้อโอ้ ลูกดูดิวนสวยเปล่า ฟินป่ะนะลูกดูดิวนนอน สวยเวอร์ คุณครูก็ดูดไปเร็วมากเลยนะแค่เห็น 2-3 ทีนี่ก็มาเลย มาที่นี่ได้เลยเนี่ยสรุปก็คือได้มาอีกแล้วมาว่าโดะเดี๋ยวเร็วนี้จะพาไปเที่ยวที่ภูเก็ตอีกแล้วนะลูกเที่ยวกันทั้งปีทั้งชาติเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะกลับกทมแล้ว เดี๋ยวเรามาเขาเรียกว่าสร้างตำนานด้วยกันต่ออีกนะใครอยาก ให้คุณครูจัด เขาเรียกว่า คอนเสิร์ตดาวเดียนมั่งคอนเสิร์ตดาวเดียน <laughs> ไหม
อะไร
ฮะ พบเจอเด็กๆนางฟ้าทูตสวรรค์มาอ้อดอด้วยกันอีกเอาปะล่ะนี่ที่นี่สวยมากเลยจะให้ดูอร่อยทุกอย่างลูกเอ้ย ควินไม่ไหวโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหควินพูดอ่ะ เป็นไงเป็นไงจ้าบไหมล่ะ มุมนี้ก็สวยนะได้ข่าวไอ้ยะนี่ใครวะเนี่ย ใครนั่งอยู่แถวนี้เนี่ย ทัศพลฝากหนึ่งเซตติดสารธรรมเปล่า คุณครัวคือมาเที่ยวกับครอบครัวควินเลยดูดิสวยมากเลยนี่ มุมนี้ก็เพิ่งเห็นนะว่าเห็นแม่น้ำฝั่งนู้นด้วยว้าว นี่เขาเรียกแม่น้ำอะไรพ่อ
ไม่ใช่แม่น้ำเป็นทะเล
ทะเลเหรอ
เป็นทะเล
ทะเลอันดามันเหรอ
เป็นทะเลที่ ถ้าตรงไปโน้นก็เป็นเกาะยาว
นี่ไงเราก็ขึ้นรถนี่มาเลยเกาะยาวเหรออ๋อเกาะยาวน้อยยาวใหญ่อะไรนั่นน่ะเหรอ
นั่นแหละ
อ๋อตรงนี้ก็สวยแล้วนะ สวยไหมดูโคตาลาสลวย <laughs> มีคนเขียนว่าเจ้าทศพลค่ะ <laughs> เอาละป๊อปแล้ว เนี่ยดาต้องออกกล้องมั่งนะ <laughs> ตลกอะทำไมลูกตลกจังอะ วันนี้ไปกินมิชลินสตาร์มาด้วยค่ะสวบคุณครูมาเด้อด้วยเนี่ยไงเดี๋ยวคุณครูไปภูเก็ตเขาเพื่อสิ่งนี้เลยนะเพื่อจะได้กินมิชลินสตาร์แห่งเดียวในเพชรกูเพชรกูภูเก็ตเพชรกูเพชรกู อ้าวฉะนั้นใครเลือกอะไรจ๊ะเลือก อาลาวิ่งหรือเลือกดีอามาอีกแล้วมาอีกแล้วอ้าวสวัสดีหน่อยสวัสดีชาวอินสปายค่ะสวัสดีสวัสดีชาวอินสปายหน่อยค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะสวยๆหน่อย มารีให้สัจธรรมหนึ่งข้อเดียว ให้สัจธรรมเพื่อนๆหนึ่งข้อค่ะ มันยังไงอะฮะ สวยไหมชอบไหมมารีชอบไหม อยากออกกล้องเฉยๆ <laughs> มาดิไหนยิ้มให้กล้องหน่อยค่ะนี่มีคนส่งหัวใจมารีด้วยนะ มารีให้สัจธรรมหนึ่งข้อด้วย คนมันร้อน ดักทุกคนเลย หัวกลมครูกันนะสวัสดีลูกดักน้องมาลีค่ะ นี่ มาลีมานี่ค่ะ ยืนได้นิดหน่อยมานี่ค่ะลูกเร็ว เขาจะถ่ายรูปกันลูก มาตรงนี้ค่ะอันนี้มานี่ ลงมาเร็วเร็วเอาแล้วเอาโอ้โอ้ โอ้ อันนั้นนั่นนั่นเอาโด ไม่อะไร ดอนนะสงสัยดอนนะ สวัสดีลูกสวัสดีลูกไม่ขนาดเด็กยังหลุดจูนได้เลย <laughs> นับภาษาอะไรกับผู้ใหญ่เห็นไหมที่ฝึกความเขาเรียกว่าฝึกความ เจ็บช้ำน้ำใจเห็นไหมจะขุดเรื่องไหนก็ขุดมาได้ทั้งนั้น เห็นไหมล่ะ แต่เด็กน้อยเนี่ยลืมเร็วแป๊บเดียวเองฟบ สวัสดีลูก รักน้องมานี่ค่ะดูแต่ละคนนางฟ้ามาลี <laughs> ไม่รู้ตลกยังเลย รักทุกคนเลยวันนี้ก็มาด้วยรักแล้วก็อวยพรทุกคนนะ ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะปี้มั่งมีมั่งคั่งเหลือเฟือเบิกบานหลั่นล้ามีแต่ผู้คนงดงามกัลยาณมิตรที่งดงามก็ที่เหลืออย่าลืมว่านะให้เลือกนะว่าจะ allow หรือ disallow เนาะถ้า allow ก็จะเป็นประโยชน์ในชีวิตของเราถ้า disallowing ก็เขาเรียกว่าไม่ยอมรับมรดกนั่นเองสมน้ำหน้า แพงมากเอาใครแชร์ไปแชร์ประโยคนี้หน่อย ไหมการเขาเรียกว่ามาขุกแสธรรมเนาะก็คืออยู่ในโหมดของการเปิดรับอยู่แล้วเห็นไหมล่ะทำไมคุณครูถึงบอกให้ทบทวนในแต่ละคลาสเพราะอะไรโหมดนี้เนี่ยคือโหมดของความกระจ่างเห็นไหมพอคุณกระจ่างแล้วเนี่ยคุณก็อยู่ในโหมด allowing โดยอัตโนมัตินั่นหมายความอะไรสิ่งดีงามก็เข้าหาโดยอัตโนมัติ นะเพราะนั้นถึงให้มาเขาเรียกว่าสูตรโกงชีวิตเลยสูตรโกงชีวิตนะลูกนะใครทำคนนั้นก็ได้นะ ไหนใครอยากอยู่ในโหมดไหน โหมดเปิดรับหรือว่าโหมดปิดรับดีดู โหมดเปิดรับ ของดีงามหรือว่าจะเป็นโหมด เปิดรับของไม่ควิน
จะวางนะแถวนั้นหน่วยนั้นโลกแถวมันอยู่แถวกระโต้มัน
ดูว่าไง โอ้นี่อันนี้เขาเหมือนเขาฉลามเลยเนาะ นี่สิเหมือนหูฉลามเลยเนาะเหมือนหูฉลามเลย เสร็จแล้วเหรอ ถ่ายรูปเหรอ ฮะ
ให้เขาดูตรงนี้สักหน่อย
โอ้ยสวยมากโอ้ แม่ยืน แม่ถือให้หน่อย หรือว่าไปยืนอ่ะ
เอาดู นี่
เอาไปแต่พี่ตมไปแล้ว
แต่ดื้อดังสวยมากเลย โอเคไปแล้วลูกทุกคนวันนี้ก็มาด้วยดักแล้วก็ อวยพรทุกคนให้มีแต่ความสุขความเจริญนะจ๊ะ ง่ายๆวู้สวยมากสวยมากจริงๆดักเลยดักดักจุ๊บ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  ขอบคุณแม่เลือกมุมสวยให้ค่ะ เนียดา มีคนขอบคุณนะ <laughs> ครูแม่เนียดา ไหนเลือกหมวดไหนดีหมวดที่รับมรดกหรือว่าหมวดที่เทมรดกทิ้ง ไหนฝากแชร์ประโยคนี้ด้วยเนาะ เลือกหมวดรับมรดกค่ะไหนแชร์ประโยคนี้ด้วยใครแชร์แล้วพิมพ์มาบอกคุณครูด้วยว่าแชร์แล้ว เอาหมวดไหนดีนะ หมวดไหนดีคะ
กระเป๋าก็ไม่เอาไปด้วยนี่
กระเป๋าอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไง
อ้าวฝากเดี๋ยวฝากก่อนถ้างั้น
ลืมหมดกระเป๋า
<laughs> ควินพูดอ่ะ สวยมากเลยเนาะดูดิ คูมไปเลย มีเก้าอี้นั่งตรงนี้ให้ด้วย ใครอยากนั่งก็นั่งด้วย โอเคไปให้ทุกคนได้อยู่ในโหมดของการเปิดรับมรดกนะจ๊ะ มามันเป็นของทุกคนอยู่แล้วโดยเนื้อแท้นะไม่มีใครบอกอะทุก ไปทบทวนบ่อยๆแล้วก็อย่าลืมโหลดแอปนะ KONPLOY ไปโหลดนะแล้วไปทำเกมชื่นชม10อย่างไปทำเกมยิ่งใจยิ่งรวยไปทำเกมสั่งงานจักรวาลถ้าใครไม่เริ่มจากตรงนี้ สิ่งดีงามก็ไม่เข้าหานะของแบบนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องว่าใครรวยใครจนหรือว่าใครมีเงินหรือไม่มีเงินนะ มันเกี่ยวกับการฝึกฝนไปในเขาเรียกว่าเรียกความมหัศจรรย์ในชีวิตเนาะฝึกฝนไปในทางความเจริญนะลูกไม่มีใครทำแทนได้ก็ไปทำกันเองนะไปเล่นไปด้วยรักไปแล้วจุ๊บ ฉันลามเงินชอบงับคุณ ส่วนผมนะชอบคุณงับ แบบว่าได้ แบบว่าผมแค่ดงรักคุณ ไม่เคยเป็นมาก่อน ถูกใจเธอคนนี้นะดู Oh baby only you แค่ได้มองก็ทำให้ใจผมได้ไปเดี๋ยวดู จุ๊บจุ๊บจุ๊บ